คลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากที่เราไปเที่ยวตากู่ผิงชวนนะ หลังจากที่ลงจากตากู่ผิงชวนพวกเราก็จะเดินทางไปกินข้าวกันที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่งของ ย่านๆของชาวทิเบตกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวน้าโต้งจะพาเพื่อนๆไปดูการกินอาหารแล้วก็
ในห้องในห้องอาหารเลย ในห้องห้องกินข้าวในห้องน้ำทุกห้อง
เฮ้ยย้ายไม่เข้าเดี๋ยวมาเข้านี่ ย้ายมานี่
กินข้าวก่อน
หิว หิวก่อนหรือ
เอ้เราก็คิดว่าเขาชี้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้แล้วให้เขาห้องน้ำ
โอ้โหวันนี้มา อย่างรู้เลย
อย่างรู้เลย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไปถ่ายนะ ห้องอย่างกับห้องของ ท่านขานเลยเนี่ย โอ้โหห้อง
ครับผม
ห้องอย่างกับห้องท่านขานเลยดูดีแต่ละห้องน่านั่งมากห้องท่านขาน
ธรรมดาตัวนี้
ถ่าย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 วิดีโอผลิต
นี่นะครับนี่ถ่ายไว้เนี่ย
อย่างรู้เลย
โอ้โห วันนี้จัดเต็มเลย รับขานจากทิเบต นะทิเบตเรียกว่าท่านขานเนาะ
ใช่ใช่
อ่านั่งกันเลยครับเดี๋ยวผมมาถ่ายไว้จะได้แบบโอ้รู้รู้รู้
เออหมด
ครับ
ได้ถ่ายหน่อย
ครับ
โอ้ยแบตหมดแล้ว
อ่า
อ๋อเหรอ
ขึ้นไปใหม่
อ๋อไม่รู้ว่าโทรศัพท์ตัวเอง
เอามาเช็คของไงเช็คของอยู่บนกระเช้าจะถึงอยู่แล้ว
อ๋อ
ไกด์ก็เลยให้แม่ถึงแล้วก็ขึ้นไปอีกรอบนึงให้แม่เดินลงมาเอง
อาหารนี่เป็นมื้อเที่ยงของพวกเราในวันนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากลองกินข้าวเสร็จก็มาดูข้างล่าง ร้านอาหารร้านนี้ถือว่าหรูมากๆนะเป็นเป็นสไตล์เป็นของชาวทิเบตเขานะครับเพื่อนๆหน้าเขาจะไม่ค่อยหวานเท่ากับนะหน้าจริงๆก็น่าจะเป็นปางที่ก็มีทั้งหนูมีทั้ง ไม่รู้อะไรครับน้ำเต้าก็ไม่น่าจะใช่
เทพ
ครับน่าจะเป็นเทพครับอาจจะเป็นพุทธรูปก็ได้พระพุทธเจ้าก็ได้ครับไม่แน่นะครับ เพราะทิเบตเขาก็นับถือพระพุทธเจ้าเหมือนกับเรา
มีหนูมี
ครับก็มีหนูเออน้ำเต้าผมว่าน่าจะเป็นเทพอะไรสักอย่าง อันนี้จะเป็นร้านอาหารใน ย่านตากู่ปิงชวนนะจะเป็นสไตล์ของทิเบตเพราะย่านนี้จะเป็นบ้านของคนทิเบตเขานะครับเพื่อนๆเอาไม้ทำใช่ไหมครับ
เหล็ก
เหล็กนะ
เหล็กเหล็กทองเหลือง
อ่าทองเหลืองครับ โอเค เห็นไหมนะภาษาทิเบตล้วนๆเลยภาษาทิเบตภาษาขอมคล้ายๆกัน ดูเลยนะเหมือนภาษาขอมนะ
เก้าอี้บ้านเราใช่ไหม
โอ้โห
ยกไปบ้านเราได้ไหมเนี่ย
อลังจริงๆ
เขาจะให้ขึ้นเนี่ย
อืม
อันนี้ช่องอะไรคะ
รอดูใน YouTube นะเดี๋ยวจะถ่ายลงให้ อันนี้ที่ร้านอาหารในย่านของทิเบตกันนะครับเพื่อนๆ
หนึ่งสอ
แต่ละคน
งสาม
เห็นแม่ปะ
ห้องน้ำเปล่า
กลุ่มกลุ่มนี้จะได้เช็คชื่อ
กลุ่มนี้สาวสาวสาวนะคะ
อืม
เอาค่ะแล้วสำเภาไปไหน
หนึ
ใครใคร่จะเปียแชร์ก่อนเนี่ย
ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองกล้องนี้ก่อนนะคะมองกล้องนี้ค่ะ
สงสัยขึ้นรถ
หนึ่งสองสามเดี๋ยวซูมซูมหน่อย หนึ่งสองสามยิ้ม หนึ่ง
ออกมาดูด้านนอกของร้านอาหารที่เราไปกินกันวันนี้ครับเพื่อนๆดูเนี่ยก็จะมีตัวหนังสือของเป็นชาวทิเบตนะ อ่าดูๆไปก็เหมือนกับภาษาขอมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเนี่ยร้านอาหารร้านนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับ อ่ารสชาติก็ดีรสชาติทางนี้ออกจะเผ็ดๆคนไทยเราก็กินได้นะ หลังจากออกจากตากูปิ่งชวนแล้วเราก็แวะกินข้าวกันนะครับเพื่อนๆแล้วต่อไปเนี่ยเราจะทางจะเดินทางกันไปที่เมืองอ่าใกล้ๆกับจิ๋วใจโกนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะมีทริปไปที่จิ๋วใจโก ก็ ออกจากเดินทางจากนี้ไปจากไกด์บอกว่าประมาณสักสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆถึงจะถึงที่พักนะตอนนี้ก็สักบ่ายสองบ่ายสามแล้ว เดี๋ยวกินไกด์บอกว่าอาจจะมีแวะไปที่ไปขี่ตัวจามรีนะข้างทางจะมี จุดจุดแวะพักให้ให้พวกเราเนี่ยไป ลองนั่งถ่ายรูปกับจามรีกันนะมีนมจามรีขายมีขนมนมเนยอะไรแบบเนี้ยขายนะครับเพื่อนๆเป็นของพวกชาวบ้านเขานะ เดี๋ยว ก็ตอนนี้ก็ดูวิวข้างทางไปเรื่อยๆนะนะต้องพยายามถ่ายให้เห็นเพื่อนๆเห็นวิวข้างทางของ
กำแพงเมืองจีนจำลอง
เมืองจีนย่าน มณฑลเสฉวนนะ
กำแพงข้างหน้าเนี่ย
แถวๆนี้พื้นดั้งเดิมก็เป็นชนเผ่าของชาวเผ่าทิเบตเขานะครับเพื่อนๆ ก็จะแปลกตาจากที่เราไปเที่ยวทางเมืองจีนอื่นๆบ้างนะครับก็เดี๋ยวดูวิวกันไปเรื่อยๆนะครับ ที่เห็นด้านหน้าเป็นเหมือนกับกำแพงเมืองจีนจำลองนะครับเพื่อนๆนะนะครับเห็นดูตรงข้างหน้า สวยงามนะต้องต้องยอมรับเลยว่ามาเที่ยวเมืองจีนนี่อะไรก็ใหญ่โตแปลกเรียกว่าตื่นตาตื่นใจนะครับเพื่อนๆ ถือว่าตื่นตาตื่นใจคือไปเที่ยวแต่ละจุดและแห่งละแห่งในแต่ละเมืองเนี่ยไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าเพราะว่าเมืองจีนเนี่ยแต่ละมณฑลของเขาเนี่ยส่วนมากมันจะใหญ่กว่าประเทศไทย อย่างเสฉวนเนี่ยก็ใหญ่กว่าไทยเยอะนะเห็นเขาว่าอย่างที่ซินเจียงก็ใหญ่กว่าไทยใหญ่กว่าประเทศไทย ของเราเนี่ยสามเท่า คือมันก็เลยทำให้แบบเวลาเราไปมณฑล หนึ่งของจีนเนี่ยมันเหมือนกับไปอีก อีกอีกหนึ่งเลยอีกประเทศหนึ่งเลย นะครับจะแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆอย่างเนี้ยเรามาย่านของชาวทิเบตเนี่ยเป็นชนชนเผ่าของชาวทิเบตชาวอะไรเขาเนี่ย มันก็จะแปลกๆนะครับเพื่อนๆก็จะอีกแบบหนึ่งคือแถวๆนี้พูดง่ายดูๆแล้วมันเหมือนเหมือนเหมือนบ้านนอกด้วยซ้ำไปนะครับแต่
ขยายก็ลำบากด้วยนะเส้น
การเดินทางของจีนเนี่ยถนนหนทางเขานี่ทันสมัยมากๆนะครับเจาะอุโมงค์มีรถไฟฟ้าความเร็วสูงอะไรแบบเยอะแยะไปหมดนะครับนี่เราก็มาถึงที่ที่พักที่จะนี่แล้วนะครับ ที่จะไปขี่จามรีกันแล้วนะ นี่นะครับนู่นนะครับนี่นะครับตัวขาวๆเนี่ย ชาวจีนเขาก็ถ่ายกันอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันข้างในกันนะครับเพื่อนๆว่ามีอะไรขายบ้างนะเนี่ยนะครับด้านซ้ายมือก็จะมีขนมมี เอ่อ อัลมอนด์มีอะไรต่างๆนะของฝากพื้นบ้านมีส้มมีข้าวโพด นะครับเพื่อนๆข้าวโพดต้ม ก็ถือว่าเป็นขนมพื้นบ้านของของชาวทิเบตเขามีสมุนไพรอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไป กันข้างใน
พูดภาษาไทยเขาต้องพูดไทยแล้วเนาะ ก็ต้องพูดไทยแล้วใช่ไหม โอ้มันจะไหวไหมในกี่ตัวมีอยู่สองตัว แต่ว่าเขาต้องขี่ต้องแวะถ่ายกัน แต่มาเที่ยวที่นี่ จามรี
นั่งบนกระจกไงแล้วมันจะสะท้อนแล้วมัน
นี่นะครับเดี๋ยวก็จะ อืม
แสดงว่าเขาน่าจะมีการ
กล้อง
จริงๆตรงนั้นก็รางรถวีเหมือนกัน เท่ากันสิบหยวนเท่ากัน
สำหรับค่าถ่ายรูปกับตัวเจ้าจามรีเนี่ยก็จะ ตกคนละสิบหยวนหรือประมาณห้าสิบบาทไทยนะครับเพื่อนๆก็ ชาวทิเบตด้านย่านนี้ใครๆก็อยากมีจามรีตัวสีขาวแบบนี้นะครับก็ถือว่า สร้างรายได้ให้กับเจ้าของมากๆนะครับเพื่อนๆค่าตัวก็ประมาณตัวละ สองแสน สามแสน บาทนะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายข้างๆก่อนนะ
ไปโชว์เขา
เสื้อสีเหลืองสวยจัง
ใช่
ขยับขึ้นหน้ามานิดนึงขยับขึ้นหน้ามานิดนึงอ่า
อ่าโอเค
ใกล้ๆไปหน่อยใกล้ใกล้ใกล้วัว
เอาพอเถอะอ่ะอืม
ใกล้วัวไปหน่อย
เอาเถอะเอาถ่าย
ไอ้ไทยไทยไทย
โอเคอ่ะ ฟ้าใส
เอาเอาแว่นด้วยสิจะได้สวย
ไม่เป็นไร
แล้วจีส่งแว่นไปเลยเอาแว่นใส่แว่นหน่อย
อย่าควบเลย
เอาแต่ควบ
สวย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 ฟ้าใสสวย
โอเคสวย
โอเค
เอาไปให้พ่อดูไง
อ่า
ไม่ได้ไปเบิกตังค์ถูก
อืม
อ่ะมองกล้องพี่หน่อย
อืม อืม
ไอ้ฮัลโหลไทยไทยไทย
แป๊บนึง
นมอัดนี่ไง
มอมอ
มิ้วจำมรี
อืม
อืม
อบหม้ออบลมร้อนอ่ะ ไม่ค่อยดีเนี่ย อันนี้นมจามรีที่หนูชอบไหม
หอม
อืม
ยังพอสูงนะ
怎么了？
อร่อยนะลูกอร่อยอร่อย
是馍馍。
ลองกิน
หอมมากเลยนะ
ทำมันเป็นเหมือน
เขาแถมไม่นี่ให้ด้วยนะ
โอเค
คล้ายๆของไก่
โอเคครับ อ๋อโอเค thank you thank you เจ็ดสิบเจ็ดอ่า โอเคออกออก เข้าใจละ สามหยวนอยู่ที่นี่
อ๋อคือสามหยวนเอา
อ่าไม่ไม่ต้องแถมโอเคโอเคครับ อืม เดี๋ยวคุณ นี่นะครับเพื่อนๆก็โอเคเราซื้อนมกัน นะ แต่ ไหนนะแอปเปิ้ล
เนี่ยอันนี้เหรอ
แอปเปิ้ล อืมอืม
No iPhone
ฟรีไม่ใช่โอ
不是 iPhone。
ไป thank you ครับ
OK。
ขอดูเหรียญของประเทศจีนหน่อยไม่ใช่เหรียญลูก
หลังจากที่เราแวะ ถ่ายรูป เก็บภาพกับตัวน้องจามรีเสร็จนะครับเพื่อนๆแล้วก็เดินทางกัน ต่อนะ จริงๆเวลามาเที่ยวเมืองจีนเนี่ย มีแต่นั่งรถ กินเที่ยว คือนั่งรถกินเที่ยวอย่างนี้ตลอดนะครับเพื่อนๆบางที เช้าไปเที่ยวสักสองชั่วโมงแล้วก็นั่งรถกลับนะ เนี่ยทั้งวันก็ประมาณนี้เช้ากินข้าวนั่งรถเที่ยวอะไรแบบนี้นะครับประมาณนี้นะไปเที่ยวเมืองจีนส่วนมากก็แบบเนี้ย นี่นะครับก็คือเอ่อน้าโต้งก็ถ่ายให้เห็นเพื่อนๆให้เห็นวิวข้างทางและเห็นเอ่อ วิถีของชาวจีนในแต่ละเมืองแต่ละเมืองนะว่าเป็นยังไงนะอย่างเนี้ยเรามาย่านเสฉวนเนี่ยก็จะยังถือว่ามีภูเขาเยอะยังถือว่าเป็นต่างจังหวัดยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เนี่ย ก็จะ เป็นยังเป็นแบบบ้านนอกบ้านนอกอยู่มั้งแต่จริงๆมันก็ไม่ไม่ใช่บ้านนอกนะคือด้วยการที่เป็นภูเขาแล้วเมืองก็แบบเนี้ยก็จะประมาณแบบเพราะว่านี่เราถึงว่าเรามาเที่ยวนอกเมืองนะครับเพื่อนๆจริงๆในตัวเมือง Chengdu เนี่ยอะไรก็ในอำเภอเขาก็เจริญมากๆนะ นี่นะครับ ก็ถ่ายรูปให้เห็นกันวิวข้างทางนะครับเพื่อนๆดูฮะเรียกว่าดูเขาดูเรานะ ว่า เมืองจีนของเขาอะเจริญเติบโตไอเจริญเติบโตแค่ไหนนะ สร้างอะไรสร้างอะไรนี่เขาเร็วมากๆนะครับเพื่อนๆนะต้องปลื้มเอ่อ ปลื้มใจดิ เราได้เห็นแต่ละเมืองของเขามาอย่างเมืองเนี้ยอาจจะทำ เห็นเป็นรูปแจกันก็จะเป็นขายเป็นแจกันโบราณอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าการเกษตรของคนจีนเขาก็ทันสมัยนะ คือบางทีย่านๆเนี้ยเขาไปภูเขาเยอะเขาก็ไม่ค่อยมีที่ราบขอแค่มีที่ราบนิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาก็ปลูก พืชปลูกผักกันแล้วนะครับไม่ได้ ไม่ได้ปล่อยให้ที่ว่างเปล่าเลยนะครับ เนี่ยพอส่วนมากแล้วอย่างบ้านแถวๆเนี้ย ก็จะเป็น บ้านสไตล์ของชาวทิเบตก็จะ แต่ละอย่างก็จะมีสไตล์ของเขาของตัวเองนะครับเพื่อนๆ
อันนี้ก็จะเป็นบ้าน
ก็ถือว่าให้
ชาวบ้านย่าน
ถ่ายให้ดู ดูเขาดูเราอย่างที่บอกว่าประเพณีท้องถิ่นแต่ละแต่ละเมืองแต่ละเมืองเป็นยังไงนะครับ
ไทโก เป็นบ้านเก่าๆ
แต่ การสร้างบ้านของของของ ชาวพื้นเมืองย่านๆเนี่ยนะต้องว่าเขาจะดูกลมกลืนกับภูเขาดีนะสีสันจะคล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆ ใน รถทัวร์ของเรานี่ก็ บางคนกินอิ่มก็นอนหลับนะครับเพื่อนๆถือว่านอนพักผ่อนไปนะเพราะว่า จริงๆมาเที่ยวเมืองจีนเนี่ยเราก็ตื่นกันหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงอะไรแบบเนี้ยหก เจ็ด แปดอะไรเงี้ย ก็คือเรียกว่าออกแต่เช้าเจ็ดโมงก็ออกแล้วอะไรแบบเนี้ยนะครับ สวยดูข้างนอกตรงนี้สวยดูแบบ บอกไม่ถูกแปลกตาดี นะครับ
ก็เล็มหญ้าเล็มดิ
ย่านๆนี้จะมีทั้งม้า ชาวบ้านก็จะเลี้ยงม้าแล้วก็ตัวจามรีนะ ก็คือเหมือนกับวัวบ้านเรานะครับแต่ว่ามันจะมีขนยาวหน่อย นะครับ พอส่วนมากแถวๆนี้ก็จะ
<laughs> ได้อยู่นี่เนี่ย
ที่จะเป็นภูเขาที่เป็นที่ราบสูงส่วนมากก็จะทำนากันไม่ได้อาจจะอาจจะมีทำข้าวโพดบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่หลักๆนั้นต้องคิดว่าเขาปลูก
ตามหาเนื้อคู่ถึงนี่เลยเว้ย
อ่าอะไรเลี้ยงสัตว์แล้วก็เป็นพวกข้าวโพดมากกว่านะครับแต่นี่คือเรามาในช่วง หน้าหนาวเนี่ยทำให้ยังไม่มีการเพาะปลูกก็เลยดูไม่เห็นอะไรเขียวๆเลย นะครับมีแต่ความ แห้งแล้งนะ แต่ แต่นี่ก็คงเป็นช่วงช่วง อ่า ปลายมีนาต้นเมษาแล้ว อีกสักพักฝนก็น่าจะตกแล้วครับเพื่อนๆเพราะตอนนี้ตอนนี้ที่ตกเป็นส่วนมากก็เป็นหิมะนะ คืออากาศมันเย็นจัดพอฝนตกลงมาก็เป็นหิมะไปเลย ก็ยัง ไม่ค่อยชื้นเท่าไหร่ ต้องน่าจะเป็นสักเดือนเมษาหรือพฤษภานะครับ <coughs> ดูรถขนส่งของเมืองจีนนี่จะใหญ่กว่าขนส่งใหญ่ในประเทศไทยแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าดูรถเขาคันใหญ่มากๆรถขนส่งนะครับ เอาจริงๆนะมามาเที่ยวเมืองจีนทริปนี้นะโต้งไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรเลย รู้แต่ว่าจะมาเที่ยวสี่ดรุณีมาเที่ยวตากุหมิงชวนมาเที่ยวอ่า จิวไฉโกนะไม่ได้ไม่ได้ศึกษาว่าเราจะไปพักเมืองไหนโรงแรมอะไรยังไงเลยไม่ไม่ได้ศึกษาเลยเดี๋ยวต่อไปทริปหน้าต้องต้องต้องศึกษาละจะได้อาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันถูกว่าเราอยู่ ไปพักกันที่เมืองไหนอำเภออะไรยังไงยังไงเนี่ยจะได้เข้าใจมากขึ้นอันนี้ต้องยอมรับต้องยอมรับว่าเราเราเราต้องไม่ได้ศึกษาเลยจริงๆมาก็เออเอออะไรแบบเนี้ยนะครับเบอร์เบอร์เพราะอย่างที่พูดแล้วงานเยอะแล้วก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูล นะครับ ตอนนี้เราก็ก็ใกล้จะถึง ไอ้ที่เราพักแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็สักประมาณห้าโมงกว่าๆแล้วนะจะหกโมงแล้ว ก็ดูเย็นเริ่มจะเย็นๆละหมายถึงว่าเริ่ม ประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นแล้วนะครับเพื่อนๆนะเพราะทุกคนก็เริ่มเปิดไฟวิ่งกันแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึง เขาเรียกกันว่าเป็นเมืองโบราณซงพานนะครับเพื่อนๆอ่าเนี่ยนะครับเราก็จะพักกันที่นี่ก็พักกันที่นี่นะครับเพื่อนๆคืนนี้นะ ก็เดี๋ยวจะแวะกินข้าวก่อนแล้วก็จะเข้าที่พักกัน เมืองโบราณซงพานนี่เป็น เขาเรียกว่าอะไรถ้าถ้าเรานั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงจาก Chengdu เนี่ย เมืองซงพานเนี่ยจะใกล้จะใกล้กับพวกจิวใจโกจะใกล้กับพวกนี่เยอะที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าถ้าถ้าเรานั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงมานะเพราะที่นี่มีสถานีรถไฟฟ้าด้วยแต่ว่าขากลับเราก็จะขึ้นจะขึ้นรถไฟฟ้าจากที่นี่เข้าเมือง Chengdu นะครับแต่อนาคตเนี่ยเพราะว่าตอนนี้จีนเขาทางนี้กำลังสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงเพื่อเข้าไปใกล้ที่แหล่งท่องเที่ยวอะไรมากขึ้นมากขึ้นนะครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้จะอยู่ที่เมืองโบราณซงพานนี่นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราไปเที่ยวจิวใจโกเสร็จปุ๊บแล้วก็วันมะรืนเราอาจจะได้เที่ยวในเมืองซงพานนี้นะครับเพื่อนๆเพราะเห็นว่าเป็น มีคล้ายๆว่าเป็นเมืองชายแดนสมัยก่อนที่ว่า กันระหว่างชาวฮั่นกับชาวทิเบตนะครับเพื่อนๆ
ตอนนี้นะครับยังไม่ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คนยังไม่ค่อยเยอะแล้วก็อยู่เงียบๆนะครับพี่เมืองนี้นะตอนกลางคืนนะมันก็จะมีอะไรพวกอะไรนะม้ามาเดินบนท้องถนนก็มี
แล้วจะ
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
อันนี้ก็เป็นกับข้าวมื้อเย็นมื้อที่สามนะครับเพื่อนๆก็ กินกันที่ แถวแถวย่านจิ๋วใจโกนะ นะครับ
คนคนลาวนะเวลาพูดภาษาไทยเวลาพูดแนะนำอะไรแล้วอยู่ ฟัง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 ไม่ออก
โอ้กับข้าวแจ่มเลยวันนี้ดูน่ากินทั้งวัน
ข้าวแจ่มเลย
กับข้าวเป็นไงทุกวันถือว่าดีไหม
ช่องช่องอะไรคะ
วี ไอ พี
YouTube YouTube เดี๋ยวจะบอกว่าช่องอะไรให้ถึงที่นู่น เพราะผมก็ทำทุกคลิปเยอะอยู่
เหรอ ไปเปิดดูได้ใน YouTube
ใช่ดู YouTube เดี๋ยวทำเป็น ครับ
เหรอ
ครับ
เออจะได้เป็นเพื่อนกันจะได้
ก่อนไม่ไปไม่ต้องรอ
เดี๋ยวเรามานาน